แล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง
วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาถึงนะครับ ที่มาซื้อบัตรซื้อตั๋ว
วันนี้เรามาด้วยกัน
นะครับซื้อแล้วก็อย่าลืมนะครับแม่ค้าเอ่อแม่ค้าแม่ขายที่มาขายพี่น้องจะเดินไปเปล่านะครับ
ขอบคุณพี่ต้นน้ำนะครับ ที่บอกว่า วันนี้จะ
แวะซื้อหน่อยนะ
เลี้ยงมะพร้าวน้องมานะหนึ่งวัน
ได้
สิบบาทยี่สิบบาทนะครับ
ฮะ
ถ้าไม่ซื้อก็เหงา
กินก๋วยเตี๋ยวบ่
นะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับที่
เนี่ย โอ้ไม่เนี่ยนี่
อ่าท่านมาแต่หัววันก็มีนะครับแฟนคลับจากนครปฐมแฟนคลับจากอุดรแฟนคลับมาจากบ้าน
บ่โบโบกอย่ากินของแห้งกินน้ำห่อนลวงคอนี่ไอ้ย่างกับคุณคนปุ่น
แตกน้ำห้อนนั่น
อำเภอศรีรัตน์
เอาคือว่าจังซี่
แฟนคลับจากหน้องกระทิงท่าพระอากาศ
นั่นไปเจอน้ำหนักก๋วยเตี๋ยวนั่นเจอแต่น้ำซุปมันมาโทษ
แล้วก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็นับเป็นโอกาสดีนะครับที่เราจะได้สนุกสนานนานามาชมดนตรีเต็มรูปแบบนานแล้วนะครับ
นะ
จะมีวงใหญ่ๆมาทำการแสดงนะครับ
ลูกจะคือตาสวด
ถึงท่านจะมีเงินร้อยล้านพันล้านก็ไม่สามารถที่จะจับจองได้นะครับต้องจองข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีเท่านั้นนะครับก็จะสองอย่างหนึ่งท่านเพื่อเอ่อท่านจะได้มีความสุขในการชมดนตรีสองนะครับ
วันนี้เรามาด้วยกันนะทุกคนอย่าบอกว่า
อ่า
เออ
เราไม่มาด้วยกัน
คณะกรรมการจะได้สดชื่น
อย่าบอกว่าเราไม่มาด้วยกันนะเรามาด้วยกัน
ถ้ามาแล้วมาอยู่ข้างนอก
นี่เป็น
อยู่
ก็จะรู้นะครับเสียบรรยากาศครับ
ตาหักเจ้าคนอุ้มมาเป็นตาหัก
จบ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วไม่เพียงจะเกินไปนะครับให้โอกาสกับทีมงานด้วยความรักความเมตตาและสงสารนะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วไปชมการแสดงเต็มรูปแบบสาวน้อยเพชรบ้านแพง
โอ้ย ผู้ใดคือใส่เสือน้องมานะเนาะบัดที่นี่เนาะ
ก็เหลือเกินนะครับแฟนหมอลำเดินทางมาถึงแล้ว
ใส่เสืองามแท้เนาะโอ้
เสื้อมานะให้ไง
ย เอาเหรอ โอ้ยเนาะ
เออ ลูกท่านผู้ใหญ่ก็แจ้งบอก
ถ่ายก่อนถ่ายก่อนก่อน
จนสว่างคาตา
อืม
โอ้ยเอาไว้มาก
ใส่เสื้อสวยมาก ผมผม FC เขาอยู่คนนี้นะ
เลือกก็ได้ไปเฮ็ดหนังไปเขาเฮ็ดปาก
รอก่อนนะ เดี๋ยวพี่ต้นน้ำจะมาสีแดง
ไป ไปเฮ็ดปากให้สองต่อ
เอาสีอะไร เอาสีอะไร เอา
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องอพปร
สีดำได้จังได
สี
ตำบลภูนะครับนำโดยท่านนายกธรรมนีมังคลาแล้วก็
สี เดี๋ยวไอ้ต้นน้ำมีสุดสีหยังวะ
หนูทำตัวแล้วเท่าไหร่
สปตนะครับจากตำบลกระแสแล้วก็
ไม่รู้ลืมแล้ว
สารวัตรชวน
กินส้มตำปะ
ไอ้มาเบิ่งมาแย่งขอบคุณเด้อ
กินบอ
ส้มตำอยู่เลยที่กระเจ็บ
ท่าน เอ่อท่านสารวัตรกำนันตำบลเพิ่นของเรา
กลับไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำไง ยังไง ไปกินก๋วยเตี๋ยวภาษาปะ
เอ่ออ่าตรงนี้ท่านผู้ใหญ่รัตรีดวงจันทร์กำลังเดินกับสปตประภาสประมูลสปตหมู่ 18 นะครับที่เป็นเจ้างาน
พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียน
นะครับที่ได้รวบรวมเพื่อนพ้องน้องพี่พร้อมของท่านผู้ใหญ่สุทัศน์ดวงจันทร์
แม่ สวัสดีครับ
พ่อซุปตาหน่อยพี่น้อง
นะครับรวบรวมพี่น้องพ้อง้เพื่อน
โอ ยบอกคือน้อยแวว
นะครับที่ได้
ก็บ่บอกคือล่ะก็อีหลีล่ะไม่ได้ซุปตาได้ย่างมานำกันนี่เออนี่
เอ่อจองวันนะครับ จองวันข้ามเดือนข้ามปีนะครับ
นี่ซุปตา
ที่จะให้
เออ
พี่น้องได้สัมผัสบรรยากาศนะ
เออ
เนี่ย
ครับ ปลายฝนต้นหนาว
เอา มาแต่ไสนี่
ไม่ได้มองเออ
หนูมาจากกรุงเทพค่ะ
ไม่ได้มองสวัสดีบอ
ของไผ่ของตัวน้ำ
แต่ครับ
หนูมาจากกรุงเทพค่ะ
อยู่หน้ากระโรนะครับ
อยากได้
น้องมื่นแล้วน้องมื่นแล้วน้องว่าไปซะไป
รักใส่ท่วงแม่คือโพดก็โพดแท้อืม
โกรธก็นึกว่ามานะโกรธอะไรยังโกรธกว่ามานะเนาะแม่
เออ
ขอ
เออ
เนาะ
ลายเซ็นผมไม่ว่างครับไม่ว่าง
คากมานาอีกเด้อนี่
โอ้ย
ป้
เอาไฟมาแล้ว
เอาแจงแล้ว
าดไฟมาแล้ว นี่
นะครับก็อย่าลืมนะครับมาแล้วก็
เอามาหุ้มโมเม
กินตะบกหุ่งบาสนา
แวะกินก๋วยเตี๋ยวแวะกินลูกชิ้นแวะกิน
คือตำบักหุ่ง
โอ้ยอยากกินตำปลา
ขนมแวะกินเครื่องดื่มก่อนอิ่มท้องซื้อฝากซื้อของลูก
กินตำปลาบอ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาไปกิน
ชิ้นฟรีนะครับ
ไปไป
ก๋วยเตี๋ยวก่อน
ไม้สิบบาทแบ่งกันมาหนึ่ง กินฟรี นะครับมาแล้วก็มาบรรยากาศปลายฝนต้นหนาว
เอ้ยก็จริงอะเนาะพี่น้องผู้เฒ่าเนี่ยเอาใจยาก เอาเอา
อีกไม่กี่วันก็จะถึงปีใหม่แล้ว
มันมาสันผู้เฒ่าเอาใจยาก
นะครับบรรยากาศเช่นนี้นะครับถือโอกาสพาสุดมือหลานประสานมือแฟนพวงเอ่อพวงแขนแม่ยาย
สวัสดีครับ อุ้ยซื้อยำมาจากไหนเนี่ย
เอ่อต้องเอาผ้ามามาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เหงา
อร่อยไหมอร่อยไหม
นะครับ มาบรรยากาศหนาวๆเช่นนี้นะครับก็
เอาเหรอ เดี๋ยวเอาไปซื้อก่อน
พี่น้องของเราคงจะสนุกนะครับในงานเพลิง
อ่า
ในงานเต็มรูปแบบนะครับ ที่ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอาเถอะเอาเถอะเว้ย
นะครับทางการแสดงนะครับ ผมก็ไม่เคยดูเป็นนะครับอ่าไม่เคยดูแบบเป็นเวทีสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดูใน YouTube นะครับ ติดตามเป็นแฟน FC นะครับ
ยำ
มาวันนี้ก็เห็นกับตา
นี่บอกว่ากี้นี่
มาแล้วครับท่านผู้ใหญ่ปากหวาน ท่านผู้ใหญ่รัตรีดวงจันทร์
ยำมาม่าอยู่ใส่เมื่อกี้นี่
โอ้วันนี้บ้องโอ้วันนี้ลูกเรียเด้อ
มา
นะครับมาแล้วก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเลยนะครับ จองที่นั่งให้เรียบร้อย ถ้ามีขวยมดก็บอกท่านผู้ใหญ่รัตรีดวงจันทร์เอามือไปลูก
สวย
วันนี้นะครับ ถ้าผู้ชายเราก็มาอยู่หน้าเวทีนะครับ
แต่แห้งนะ
ไปดูไปดูแดนเซอร์สวยๆหน้าตาดีๆ หน้าตาจิ้มลิ้มนะครับ นานๆนะครับก็ไปดูแล้วสัมผัสจับมือได้นะครับ ก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆสิบบาทยี่สิบบาทให้กำลังใจ
โอ้ยเหม็นปลาหมึก
เป็นไหนเนาะศิลปินแล้วเนาะนะครับจับมือได้ฟรีนะครับห้ามห้ามกระชาก
ร้านใด ปืนฉันอยู่ใส่นั่นมันเฮียแล้วเห็นบ่ต้องซื้อให้ให้ใหม่แล้วนี่
เอาวันนี้ก็ถือโอกาสเลยนะครับพี่น้องที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เขาบ่รู้ว่าข้อยเอาปะไว้แล้วมันไปเฮียไปใส่ไปที่นี่
สัมผัสที่งานโบสถ์งานกฐินเลยนะ
แม่ครับ
เอาจะมาบอกคือปากแท้ว่าคือคืองานทุกอย่างได้ยังไง
มีขาวน้ำตกครับ พิเศษนะครับ
มาม่าน้ำตก หมูนะครับแม่พิเศษ
นะครับก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอ่าทุกหน่วยงานภาคส่วนฝ่ายปกครองท้องที่นำโดยท่านกำนันบุญมีบุญแสงนะครับ
มีพิเศษหมด มีแล้วอะไร ไปรวมกับเขานู่นแล้วมั้ง
มอบหมายทาง
อะไรนะครับ
ไปรวมนู่นแล้วมั้ง
ท่านผู้ใหญ่ผู้ช่วยมาดูแลพร้อมกับอพปรนะครับนำโดยท่านนายกสุภามณีมังคลา
ไอพี่อีแม่สิสัมภาษณ์
อะไรคะแม่
มะอพปร
น้องมานาอยู่บ่
ผู้นายพุทธ
แมนค่ะ
นาน
แม่ติดตามอยู่เด้อ
อายุจ่าทินงามแสงนะครับ
ขอบคุณครับ
นาน
อพปรตำบลกระแซงและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจของ
ติดตามอยู่เนาะครับแม่
ค่ะติดตาม
เรานะครับ
แมน
แล้วก็พี่น้องของเราที่
งามคืองามแต่ลูก
มาเป็นความสะดวกวันนี้
ข้อก็งามแขนก็งา
ก็นำแผน
โอ้
ม ลูก
ซึ่งเมืองที่จะท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
เข้าสู่บริเวณงาน
ขอบคุณแม่แม่แม่กำลังใจ
สาวน้อยเพชรบ้านแพ
จ้า
ได้ผูกแขนแต่งงานบ่ลูก
งวันนี้ทางชุมชนของเราชาวตำบลโพเงิน
บอครับผมมันเพิ่งงานวันเกิดสองสามมื้อที่แล้ว
ร่วมกันเป็นเจ้าภาพต้อนรับพี่น้องที่เดินทางมาทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัด
บ้าน
แต่งงาน
ทุกสถานที่
อันนั้นอันบ้านมันสิมามอบ
ที่ตามเป็นแฟนคลับที่ตาม FC ที่มาดูการแสดง
อุ้งหญิงสิมามอบนะบ้านได้มอบแม่นบ่
อะไรครับแม่
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับคืนนี้
บ้านบ้านเพิ่นว่าสิมามอบผู้ยากไร้น่ะนะอุ้งหญิงว่าน่ะ
ท่านจะได้ไม่ผิดหวังนะครับ
กะยังครับแม่ก็ต้องรอ
สุดล่อมือ
แมนครับ
เออ
ตัวจริงงามเนาะ
ผมบ่
ครับ
งามอยู่บ่แม่
งามอยู่
งามอยู่
อ้าย
นี่
ตัวจริงคืองามแต่ก็เขิน มาแม่มาแม่
ท่านผู้ใหญ่รัตรีท่านไปรับเรื่องสงสัยใครอ่ะ
อามาเร็วๆมามาสามคนนะครับแม่สามถ้วยพอดี
ผู้หลักผู้ใหญ่
เลี้ยงเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอีแม่นะลูก
โอ้
เราไปดูหน้าเวทีก็สังเกตนะครับ
ขอบคุณคร
ยานไปเด็กัไปจับอยู่หน้าเวที
บ จับได้ครับ จับได้
เรื่องร่างแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านแตกมา
แม่น้ำไม่ได้เด้อคณะมาแม่สิไปจับมือแม่
ก็ รักชอบกันจะมีแต่หัวใจได้
ครับผม
ไม่ติดเลย
วันนี้นะครับก็
ครับ
เนี่ย
ก็บอกต่อ
บ่มีติปก็เข้าไปจับมือได้ครับบ่บ่มีก็ไปจับมือได้
โอเค
พี่น้องของเรานะครับที่
ขอบคุณครับ
ของอีเมคือดื้อแน่ได้ลูก
บ่เป็นหยังครับ ผมก็บึ
ได้
ผมก็ดื้อคือกัน
มีห้างค้า
อีเมผู้สาหนาห้านและหนาเวทีเลยนะลูก
ก็
อ่า
มา
ไปจองไว้เหรอบ่แม่
คนที่สอง
ดู ช่วยดู
ศาสตร์พื้นที่สองหนาเวท
โอ้
ี
ขายของได้เป็นขอบเป็น
สุดยอดเลย
สุดยอดมาก
มาถึงได้เสร็จกลับบ้านเลยครับกำไรเหลือเฟือพอแล้วแต่
บ่เอาซื้อลำโพงอีกต่างหากเพราะอย่ามันแห้งโพดอย่าหนูรับบ่ได้
ต่างคนกลับมาก็ที่ไม่ว่างครับแน่นหมดแล้วนะครับ ของเรียนด้วยนะครับ
ตำรวจ
เพราะว่า
ตำรวจ
ทีมงานสาวน้อยเพชร
โอเคนะครับเดี๋ยวผมตายกินข้าวแล้ว
โอเคค่ะ
สถานที่นี่จะขับแคบไปหมดนะครับ เพราะว่าพี่น้องหลากหลายมาทุกสารทิศวันนี้พี่น้องคาดว่านะครับ ตามสายตาตามคาดคะเนบรรทัด
ยังไงลูก
ตามโหราศาสตร์การบอกไปว่า วันนี้ไม่ต่ำกว่าสามหมื่นคนครับอีกสิบล้านคนตามดูใน YouTube
วันนี้จะแจกเงินแสนนะคะบอสบอกเดี๋ยวรอดู
ครับตลอดเลยฮะ
แสนอะไร
โอ้อะไรขายของมารอบมือเจ้าก็ได้แล่นหนาแล่นหลังไอ้สื่อกับข่าวมาอยู่กัน
เว้าเนี่ยว่ามันครบแปดเนี่ย
นะครับมาค้ามาขายให้ร่ำรวยท่านมาช่วยดูบุญให้
ก็ จำเจ้าหน้าที่แล้ว
หก
มีความสุข
หกแมันบอ
นะครับ เพื่อที่จะได้
เก่าว่าต้องเว้าอย่างก็เบิ่งไปเรื่อยๆ
ร่วมทำบุญกันแล้วกัน
กับ อาคลิปนี้ฝากไว้สนิทนะครับเด้อ
ถ้าพี่น้อง
คลิปนี้ก็
เดี๋ยวไปตัดอีกตัดไฟเอา
มาชมมาจะให้กำลังใจทีมงานนะครับ
ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง
แล้วก็
มากินข้าวเนาะ
การก็จะว่าจ้าง
ไปที่ช่องต้นน้ำนะครับ
ฮะ
นะมานำไว้อีกหนึ่งท่านนะครับ
เบิ่งช่องน้องมานะก่อนอ่ะบ๊ายบายครับพี่น้องสวัสดีครับ
วันนี้มาวัด.